วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องการปรากฏของดวงดาว หน้า 256 ตอนที่ 1 ข้อ 1 อ่านข้อความแล้วตอบคำถาม ข้อความที่กำหนดให้ ท้องฟ้าในยามกลางคืนที่มืดมิด ไม่มีแสงไฟมารบกวน เราจะมองเห็นดวงดาวต่างๆอยู่บนท้องฟ้า ดาวบางดวงมองเห็นเป็นจุดสว่างเล็กๆ ส่องแสงระยิบระยับ เรียกว่าดาวฤกษ์ เช่นดาวเหนือ ดาวสิงโต ส่วนดาวบางดวงมีแสงนิ่ง ไม่กระพริบ เรียกว่าดาวเคราะห์ เช่นดาวศุกร์ ซึ่งคนในสมัยก่อนจะใช้ประโยชน์จากการมองเห็นดวงดาวเหล่านี้ เพื่อกำหนดทิศเมื่อต้องการเดินทางในเวลากลางคืน เราสามารถจำแนกดาวฤกษ์และดาวเคราะห์บนท้องฟ้าได้อย่างไร แนวคำตอบ จำแนกได้จากการสังเกตแสงของดาว หากเป็นดาวฤกษ์ เราจะมองเห็นเป็นจุดสว่างเล็กๆ และมีแสงสว่างกระพริบระยิบระยับ แต่ถ้าเป็นดาวเคราะห์ เราจะมองเห็นเป็นแสงสว่างนิ่ง คงที่ ไม่กระพริบ ข้อ 2 ตอบคำถามต่อไปนี้ 1. เขียนอธิบายแบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์มาพอสังเขป แนวคำตอบ ปรากฏการณ์ขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์ เกิดจากโลกหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออก หรือหมุนทวนเข็มนาฬิกา ทำให้เรามองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆ ขึ้นทางทิศตะวันออก และค่อยๆเคลื่อนข้ามขอบฟ้ามาตกทางทิศตะวันตก 2. เขียนอธิบายขั้นตอนการสังเกตกลุ่มดาวฤกษ์โดยใช้แผนที่ดาวมาพอสังเขป แนวคำตอบ 1. กำหนดวันเดือนปีที่ต้องการสังเกตดาว และหมุนแผนที่ดาวให้วันและเดือนตรงกับเวลาที่ต้องการสังเกต หากต้องการดูดาวด้านทิศใด ก็ให้ใช้แผนที่ดาวด้านทิศนั้น 2. ยกแผนที่ดาวขึ้นเหนือศีรษะ โดยให้ทิศของแผนที่ดาวตรงกับทิศของท้องฟ้าจริง 3. มองแผนที่ดาวตามทิศและค่ามุมเงยที่ระบุไว้ในแผนที่ดาว หน้า 257 ตอนที่ 2 วงกลมล้อมรอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกที่สุด ข้อ 1 ถ้าต้องการศึกษาดวงดาวบนท้องฟ้าจะใช้เครื่องมือชนิดใด คำตอบ ข้อค กล้องโทรทัศน์ ข้อ 2 ดาว A มีแสงสว่างในตัวเอง นักเรียนคิดว่าดาว A คือข้อใด คำตอบ ข้องอ ดวงอาทิตย์ ข้อ 3 ข้อใดกล่าวถูกต้อง คำตอบ ข้อก เรามองเห็นดาวฤกษ์เป็นแสงระยิบระยับบนท้องฟ้า ข้อ 4 ดาวศุกร์เป็นดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ เพราะเหตุใด คำตอบ ข้องอ ดาวเคราะห์ เพราะมองเห็นดาวศุกร์มีแสงนิ่ง ไม่กระพริบ ข้อ 5 ดาวเหนืออยู่ส่วนใดของกลุ่มดาวหมีเล็ก คำตอบ ข้อคอ หาง ข้อ 6 ดาวในข้อใดมีประโยชน์ต่อชาวประมง คำตอบ ข้อกอ ดาวเหนือ ข้อ 7 ถ้าหันหน้าไปทางทิศเหนือ ด้านซ้ายมือของเราเป็นทิศอะไร คำตอบ ข้อขอ ทิศตะวันตก ข้อ 8 ถ้าต้องการมองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าชัดเจน ควรเลือกดูดาวในคืนเดือนใดมากที่สุด คำตอบ ข้อกอ คืนเดือนมืด ข้อ 9 จากภาพ A แสดงค่ามุมเงยกี่องศา คำตอบ ข้องอ 10 องศา ข้อ 10 ปรากฏการณ์ขึ้นและตกของดวงดาวเกี่ยวข้องกับข้อใด คำตอบ ข้องอ โลกหมุนรอบตัวเอง ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ